บทที่สิบห้าถึงบทที่ยี่สิบ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะบุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิวารณสมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสัมมหาปุริสลักขณานุภาเวนะสอติสีตยานุปยัญชนานุภาเวนะอตุตระสัตตมังพลานุภาเวนะสัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะภา พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ อวโลกุตตะธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสตามปติยานุภาเวนะพระปิญญานุภาเวนะจตุสัจจายานันภาเวนะทัสสะพละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโสโกพุทธยะ โสกุปัทถวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาศสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาศสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังอมิชันตุทิคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะธมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสัพพะตะวะนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตนักขัตตะยักขะปุตานังปาปะคะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนักขัตตะยักขะปุตานังปาปะคะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเวนักขัตตะยักขะปุตานังปาปะคะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาคะเมยะนะปาติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตังปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิทะมนุปรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจจามาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมัตตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมมีย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล ว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ นะ นาปะเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัมหิกัมมะทายาทา กัมมโยนิกัมมปันธุกัมมะปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยากัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจะทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตตะโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภันตันเตติเต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจา เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ วิวีกตายะ ญาณิตายะ วัตถุติตายะ อนุตตายะ ปริจิตายะ สุสมารตายะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา อิเมเอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติ นาปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสสะ คิวาวิสังวาสทังวาอากามติอะตุวะตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปสีสติ อสัมมุโหกลังกโรติ อุตลิงอปปติวัชชันโตพรหมโลกูปะโคโหติ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยะ อาเสวิตายะ ภาวิตายะ บริกตายะ ญาณิตายะ วัตถุกตายะ อนุตตายะ ปริจิตายะ สุสมารตายะ อิเมเอกาทัสสะ สังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหะ
ชาเขียวหวานน้อยจ้า
ได้จ้า กติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมิตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติกติหาการเรหิติสาภรณาเมตตาเจโตมุตติปัจจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติทัสหาการเรหิติสาภรณาเมตตาเจโตมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติ สัพเพสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปุคคลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุ ตูติอิเมหิปัญจหาการิหิอโนติโสภณนาเมตตาเจโตมุติกตะเมหิสัตหาการิหิโอติโสภณาเมตตาเจโตมุติสัพพะอิทิโยเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปุริสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพอริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพอนาริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพเทวาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุติเมหิสัตหาการิหิโอติโสภณนาเมตตาเจโตมุติ กตเมหิทัสสหาการิหิติสาภนาเมตตาเจโตมุติสัพเพปุริปุรัตถิมายาทิสายาสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุสายาสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายาอนุสายาสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาอนุสายาสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพเหติมยาทิสายาสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีตานังปริหรันตุสัพเพอุตรยาทิสายาปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปุรัตถิมายานุสายาปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายาปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายาอนุสายาปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายานุสายาปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาเทวา ทิสายาปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาพุตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาพุตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพอุตรยาทิสายาภูตาเวรา อภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายภูตาเวราอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมยานุสายภูตาเวราอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุสายภูตาเวราอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรยานุสายภูตาเวราอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุสายภูตาเวราอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยาทิสายภูตาเวราอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาสายภูตาเวราอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมยาทิสายปุคลาเวราอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยาทิสายปุคลาเวราอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยาทิสายปุคลาเวราอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปุคลาอเวราอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมยานุสายปุคลาอเวราอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยานุสายปุคลาเวราอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยะ อนุทิสายปุคลาเวลาอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุสายปุคลาเวลาอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยะทิสายปุคลาเวลาอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมยะ อุปริมายาทิสายปุคลาเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายะอัตตภริยาปันนาเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตภริยาปันนาเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยาทิสายะอัตตภริยาปันนาเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภริยาปันนาเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุสายะอัตตภริยาปันนาเวลาอภิปชา นิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุสายะอัตตภริยาปันนาเวลาอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรยะอนุสายะอัตตภริยาปันนาเวลาอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุสายะอัตตภริยาปันนาเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมยาทิสายะอัตตภริยาปันนาเวลา อภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภริยาปันนาเวลาอภิปชานิคาสุขี ปริหารันตุสัพพะปุรัติมยาทิสายะอิทิโยเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมยาทิสายะอิทิโยเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตรยาทิสายะอิทิโยเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายาทิสายะอิทิโยเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะปุรัติมยาอนุสายะอิทิโยเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมยานุสายะอิทิโยเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตรยานุสายะอิทิโยเวลาอภิปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายานุสายะอิทิโยเวลาอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะเหติมยาทิสายะอิทิโยเวลาอภิยปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะ อุปริมายาทิสายะอิทิโยเวลาอภิยปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะปุริสาเวลาอภิยชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาเวลาอภิยชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายาทิสายะปุริสาเวลาอภิยชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาทิสายะปุริสาเวลาอภิยชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรติมายาอนุสายะปุริสาเวลาอภิยชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายาอนุสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาอนุสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพ เฮติมายาทิสายะปุริสาเวลาอภิยาชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรติมายะ อุปริมายาทิสายะปุริสาเวลาอภิยาชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะ อริยาเวราอภิยาชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอิริยา อริยาเวลาอภิยาชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรติมายานุสายะอริยาเวลาอภิยาชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายะอริยาเวลาอภิยาชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุปตารายะอนุสายะอริยาเวลาอภิยาชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายะอนุสายะอริยาเวลาอภิยาชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพเหติมยาทิสายะอริยาเวลาอภิยาชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุ สัพเพอุตรยาทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายะสายะอนาริยาเวลาอภิยาชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรติมายานุสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายานุสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายะอนุสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายะอนุสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพเหติมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพ ปุรติมายาทิสายะเทว เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะทิสายะ เทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะเทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะเทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะเทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุสายะเทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตรายะอนุสายะเทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุสายะเทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหติมยะทิสายะเทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะเทวา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมยะทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตรายะอนุสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหติมายะสายะมนุสสาเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะทิสายะ วินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตรายะอนุสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะอนุสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุติ อิเมหิทัสสหาการิหิติสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวเชตวะอปีระนายะอุปคาตังวเชตวะอนุปคาเตนะปะลาตังวเชตวะอสันตปะเตนะ ปริยาทานังวเชตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวะอวิเหสายะสัพเพสัตตะเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติอิเมหิตถาการิหิสัพพะสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมัง สะ เจตยปีติเจโตสัพพพยาปะภา ปะยุยุทธาเนหิจิตตาจะปีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติ เมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพวิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวาโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสิลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิระโตโหตุคาชันตุเทวตาคตา บทที่ยี่สิบสัพเพพุทธาปรปตาเก้าจบสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตเชนะรักขันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตเชนะรักขันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันธามิสัพพโส สวดมนต์ครบยี่สิบบท ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ